สวัสดีวันตรุษจีนครับทุกคน วันนี้มาถึงนี่เลยครัวอัปสรครับ เจ้านายมากินข้าวกลางวันครับครัวอัปสร ตรง แม็กแวลูนวมินทร์ครับ มาเยือนถิ่นเก่าครับผม แม็กแวลูนวมินทร์ เคยอยู่มานานครับแถวนี้ ย่านนี้ถิ่นเก่า เกษตรนวมินทร์ ถนนรัชดาตัดใหม่ครับวิ่งข้ามไปก็จะเป็นมีนบุรีครับ อันนี้คือ หน้าร้านครัวอับสรครับวันตรุษจีนแดงมาเลย มาเยือนถิ่นเก่าครับถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้าง ข้างในก็จะเป็น MaxValu นะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่น นวมินทร์ ถัดนี้ไปหน่อยก็จะเป็นตลาด ปัฐวิกรณ์ครับ เลี้ยวออกจากหน้า MaxValu ไปเลี้ยวซ้ายไปประมาณสักสองป้ายรถเมล์ก็ถึงตลาดปัฐวิกรณ์ครับ ฝั่งนี้คือสะพานข้ามแยก ที่วิ่งมาจาก มีนบุรีนะครับเส้นนี้ก็เรียกถนนรัชดาตัดใหม่ครับรัชดารามอินทรา ก็วิ่งตรงข้ามไปถึงมีนบุรีเลยนะครับ อันนี้หน้า ครัวอัปสร ถนนนวมินทร์ครับเกษตรนวมินทร์เลี้ยวซ้ายมาแยกออกมาจากเกษตรนวมินทร์นะครับ เขาเรียกว่าชื่อถนนเป็นทางการก็คือถนนรัชดารามอินทรานะครับตัดใหม่ผ่านนวลจันทร์ ผ่านข้ามมา สะพานขึ้นมาตรงนี้นะครับ พอตรงลงไปก็จะเป็น สะพานข้ามวงแหวนกาญจนา ข้ามไปถึงแฟชั่นไอแลนด์ ข้ามไปมีนบุรีนะครับเส้นนี้ ไปได้ไกลวันนี้มานี่ครับครัวอับสร มา standby งานครับวันตรุษจีน เราไม่ได้กินกับเขาหรอกอร่อยหรือไม่อร่อย งานเราครับ standby ต่อไป จัดไปครับไปเดินดูว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตข้างในมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารเยอะนะครับทั้ง เอส แอนด์ พี บาร์บีคิว แบบเกาหลีก็มีนะครับ เอ็ม เค ยาโยอิมีเยอะครับ มีหลายร้านเลยร้านอาหารนะครับตรงนี้ แม็กแวลูเกษตรนวมินทร์ เหมือนฝนจะตกครับวันนี้อากาศ อากาศประหลาดประหลาดอยู่ ท้องฟ้าเหมือนจะมีฝนนะครับเมฆดำๆมี เอ็ม เค มียาโยอิครับตรงนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นแมคโดนัลด์ครับมีแมคโดนัลด์อยู่มุมโน้นนะครับ นี่คือทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต แม็กแวลูนะครับ เราไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไร มีอะไรให้กินไหม มาเยือนถิ่นเก่าครับ แม็กแวลูเกษตรนวมินทร์ โอเค ก็ไปซุปเปอร์ได้ลอตเตอรี่มาครับสองใบ ซื้ออายุตัวเองนี่แหละ ไม่รู้จะซื้ออะไร เข้าไปแม็กแวลูนึกว่าจะได้ของกินได้ลอตเตอรี่ครับ <laughs> โอ้เหมือนฝนจะมาครับฟ้ามืดมาเลย ฝนจะมาฝนจะมา รีบไปอยู่ที่รถดีกว่าครับ รอที่รถหน้าร้านครัวอับสรครับ เข้าไปแม็กแวลู ว่าจะได้ของกินไม่ได้ได้แผงลอตเตอรี่เจอแผงลอตเตอรี่ได้ เลขเด็ดมาครับเจ็ดห้าหกอายุตัวเองครับห้าหกห้าเจ็ด ตรุษจีนครับวันตรุษจีน มาย่ำถิ่นเก่าครับ แม็กแวลู เกษตรนวมินทร์ เคยอยู่หมู่บ้านเอ่อ อะไรนะ ตรงเนี้ยบางกอกบุรวาด อยู่มาสองสามปีครับบางกอกบุรวาด เอ่อ ต้องโยกย้ายไปอยู่ทุ่งคุประชาอุทิศครับอันนี้วันตรุษจีนเขาก็เลยมากินข้าว กินอะไรกันโซนนี้นะครับมาหาอาม่าที่เกษตรนวมินทร์ที่บ้านเก่านี่ก็เลยมาเดินย่ำถิ่นเก่าครับ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับตรงนี้คือแม็กเวลู นวมินทร์นะครับถัดนี้ไปหน่อยก็จะเป็นตลาด ของมือสองที่ใหญ่ที่สุดนะครับตลาดปัฐวิกรณ์ ออกจากหน้าแม็กแวลูไปประมาณสองป้ายรถเมล์ก็ถึงแล้วครับอยู่ซ้ายมือ อันนี้คือสะพานลอยข้ามแยก ถนน สุขาภิบาล นะครับกมแปดรามอินทราเชื่อมกันหมดนะครับเกษตรนวมินทร์ มินบุรี ถึงกันหมดครับแฟชั่นไอแลนด์ พรอมนาดอยู่โซนนี้หมดนะครับ มา ร้านอาหารครัวอัปสรครับ ครัวอัปสร อ่านว่ายังไงเนี่ยอัปสรหรืออัปสร แถวนวมินทร์ครับผม เหมือนฝนจะตก ฝนมามืดเลย สงสัยฝนจะมาแล้วแหละ ฝนตกวันตรุษจีนซะแล้ว ครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ครัวอัปสรเกษตรนวมินทร์แถว แม็กแวลูนวมินทร์ถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปเพื่อนๆชมนะครับโอเค คลิปวันตรุษจีนครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับโชคดีวันตรุษจีนครับทุกท่านบ๊ายบายครับ